วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้าปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปีห้าปีอย่ามาให้ห้าป
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
ี
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารสองศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายนิเวศหานสมุทรนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการเยี่ยมชมนิทรรศการพระราชกรณียกิจที่สำคัญเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยโอกาสนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคจากกิจกรรมจิตอาสาวัฒนธรรมปั่นน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ ชุดโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนามจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อใช้ในการต่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ที่โรงพยาบาลเนินมะปรางอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกบริษัทอัครารีซอร์เสจจำกัดมหาชนได้มอบอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเนินมะปรางเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และป้องกันตนเองโดยมีคณะแพทย์และพยาบาลร่วมรับมอบสำหรับอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ที่นำมามอบประกอบไปด้วยเตียงผู้ป่วยแบบสองไกด์พร้อมหมอนและผ้าห่มจำนวนสามชุดเครื่องวัดความดันสองเครื่องชุด พี พี อี ยี่สิบห้า ชุดและหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้นรวมมูลค่าทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาทถึงแม้ว่าเหมืองทองของบริษัทอัครารีซอร์เซสยังคงถูกระงับการดำเนินงานแต่บริษัทอัครารีซอร์เซสยืนยันขอเคียงข้างร่วมฝ่าฟันวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกันบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดขอส่งกำลังใจไปยังบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นด่านหน้าในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยด้วยความทุ่มเทเสียสละทำงานอย่างหนักเพื่อส่วนรวมในการต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้ นอกจากบริษัทอัครารีซอร์สเซจำกัดจะสนับสนุนอุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเนินมะปรางแล้วทางบริษัทได้สนับสนุนน้ำดื่มพร้อมอาหารและเครื่องดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของตำบลวังโพรงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย เตรียมปิดจ็อบคลัสเตอร์สาฟาร์มซึ่งถือเป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีแรงงานทั้งชาวไทยและต่างด้าวชาวพม่าซึ่งติดเชื้อรวมกว่า สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คนซึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุรศักดิ์อนกพันธ์สสเพชรบูรณ์นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันตลอดจนหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมนำรถฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อพร้อมเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการปูพรมฉีดพ่นฆ่าเชื้อป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในพื้นที่โดยรอบของบริษัทโกลเด้นไลน์บิสเนสจำกัดในเครือสาฟาร์มอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์รวมทั้งพื้นที่สี่ชุมชนโดยรอบของบริษัทเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มีการแพร่ระบาดออกนอกชุมชนและพื้นที่ข้างเคียงรวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนซึ่งกิจกรรมในวันนี้ทางอำเภอบึงสามพันมั่นใจว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้และเตรียมปิดจ็อบคลัสเตอร์สาฟาร์มโดยมีการเฝ้าระวังไปอีก สิบสี่ วันก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดขณะเดียวกันที่วัดสิริรัตนารามหรือวัดลำตะเคราะห์หมู่ที่สี่ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันได้มีการฉีดวัคซีนให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่หมู่สองหมู่สี่หมู่สิบห้าและหมู่สิบแปดของตำบลกันจุจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อย รายและในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมจะดำเนินการฉีดวัคซีนให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันแปดร้อย รายรวมทั้งสองวันต้องฉีดให้ได้ สามพันหกร้อย รายเพื่อป้องกันการติดเชื้อและมีอาการรุนแรงรวมถึงลดอัตราผู้เสียชีวิตของกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางในพื้นที่รอบบริษัทและพื้นที่ครอบคลุม สิบเก้า หมู่บ้านในเขตตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ด้านนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยในอำเภอบึงสามพันให้สัมภาษณ์ว่าสถานการณ์ล่าสุดของจุดคลัสเตอร์บริษัทโกลเด้นไลน์ในเครือสาฟาร์มนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งมีการแพร่ระบาดจนถึงวันนี้ใช้เวลารวมประมาณ เจ็ด วันในการควบคุมและค้นหาผู้ป่วยในเชิงรุกรวมไปถึงการเร่งกักตัวผู้ติดเชื้อและระบบการรักษาพยาบาลพร้อมจัดการเรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยสามารถจัดการทั้งระบบได้สำเร็จเรียบร้อยภายใน เจ็ด วันโดยภาพรวมแล้วพี่น้องประชาชนในรอบนั้นมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการจัดการควบคุมโรคของอำเภอบึงสามพันรวมถึงยังเป็นการสร้างความมั่นใจ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รวมทั้งยังสามารถจำกัดวงคลัสเตอร์ไม่ให้มีการแพร่กระจายไปยังอำเภออื่นได้จึงอยากจะฝากบอกพี่น้องชาวตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันว่าเรามีความมั่นใจที่จะช่วยกันเพื่อหยุดการแพร่ระบาดนี้ไว้ได้อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนให้มีวินัยในตนเองและให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดถึงแม้วันนี้จะไม่มีการระบาดเกิดขึ้นแต่ยังไงก็ต้องระวังเราต้องเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเข้าใจให้ทุกคนสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ท่ามกลางวิกฤตนี้ซึ่งตรงนี้คือเป้าหมายที่ทางอำเภอบึงสามพันได้มุ่งเน้นและเน้นย้ำกับประชาชนว่าเราต้องอยู่ให้ได้ภายใต้วิกฤตรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการปลูกฟ้าทะลายโจรโดยที่ทุกคนต้องปลูกฟ้าทะลายโจรคนละ สิบห้า ต้นทุกครัวเรือนที่บ้านของตนเองซึ่งอย่างน้อยในวันข้างหน้าหากเกิดวิกฤตใหญ่ขึ้นมาอีกก็ยังสามารถป้องกันตนเองได้ในระดับหนึ่งส่วนทางด้านของนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าตอนนี้สถานการณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีสองคลัสเตอร์ใหญ่ๆโดยจะมีคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการบริหารจัดการโดยที่ทั้งสองหน่วยงานจะเดินทางในทิศทางเดียวกันซึ่งวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ดำเนินการนำน้ำยาฆ่าเชื้อมาฉีดพ่นที่บริษัทโกลเด้นไลน์ซึ่งเป็นจุดคลัสเตอร์ใหญ่และคิดว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ให้เรียบร้อยรวมถึงได้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนโดยรอบบริษัทจำนวนสี่หมู่บ้านของตำบลกันจุประมาณพันกว่าคนซึ่งวันนี้ได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขอำเภอบึงสามพันและโรงพยาบาลบึงสามพันตลอดจนในอำเภอได้ดำเนินการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนโดยรอบรวมถึงยังได้รับความร่วมมือจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในส่วนของอำเภอหนองไผ่และบึงสามพันเช่นเดียวกันและวันนี้ยังต้องเดินทางนำและปิด Antigen Test ไปมอบให้กับอีกคลัสเตอร์หนึ่งคือที่โรงงานน้ำตาลในอำเภอศรีเทพและในส่วนของที่จะต้องใช้ก็จะมีชุด พี พี อี หน้ากากอนามัยจึงอยากให้ภาคเอกชนและภาครัฐได้ช่วยกันสนับสนุนในส่วนตรงนี้ซึ่งถือว่าพี่น้องประชาชนและทุกภาคส่วนนั้นให้ความร่วมมือในวิกฤตครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีมากเพราะฉะนั้นคิดว่าในส่วนของคลัสเตอร์ใหญ่ของบริษัทโกลเด้นไลน์จะเรียบร้อยได้ภายใน สิบสี่ วัน
วันนี้นะครับสถานการณ์ในส่วนของคลัสเตอร์ของนาฟาร์มเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับที่เรามี การเรื่องการแพร่ระบาดเป็นต้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราใช้เวลาในประมาณที่ประมาณเจ็ดวัน นะครับในการควบคุมนะครับค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกนะครับแล้วก็เริ่มการแยกกัก ผู้ที่ติดเชื้อนะครับรวมถึงระบบการรักษาพยาบาลและรวมถึงระบบการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้ในภาพรวมทั้งหมดทั้งเจ็ดวันเนี่ยเราสามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ นะครับซึ่งสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยวันนี้พี่น้องประชาชนนะทุกคนมีความเชื่อมั่นในระบบการควบคุมโรคของอำเภอบึงสามพัน นะครับว่าเราสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าอำเภอบึงสามพันเราหรือคลัสเตอร์สหฟาร์มเนี่ยไม่สามารถจะแพร่ระบาดไปยังพื้นที่อำเภออื่นหรือตำบลอื่นใกล้เคียงได้นะครับซึ่งตรงนี้มันเกิดความเชื่อมั่นในพื้นที่แล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับในส่วนของอำเภอกันจุตำบลกันจุและก็อำเภอบึงสามพันเนี่ยเรามีความมั่นใจในการที่เราจะจะช่วยกันในเรื่องการควบคุมโรคระบาดตรงนี้ไม่ให้แพร่กระจายออกไปนะครับและรวมถึงการสู้กับวิกฤตปัญหาตรงนี้ไปด้วยกัน
ครับอย่างนี้ครับ ตอนนี้สถานการณ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็จะมีคลัสเตอร์นะครับใหญ่ๆอยู่คลัสเตอร์สองคลัสเตอร์ด้วยกันนะครับก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย โดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านกฤษคงเมืองนะครับเป็นประธานนะครับฉะนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเป็นหน่วยงานในการสนับสนุนนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่จะพร้อมเดินเดินไปกับคณะกรรมการเพื่อที่จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยเราเราเราได้นำ ยาฉีดพ่นนะครับมาฉีดพ่นให้กับ โกลเด้นไลน์นะครับซึ่งซึ่งเป็นคลัสเตอร์ที่ติด มีเชื้ออยู่ สามพัน คนเนี่ยแต่ว่าถ้าอยู่ในรั้วรอบขอบชิดที่อยู่อยู่คิดว่าเราน่าจะปิดเกมจบได้ภายในวันนี้นะครับเมื่อกี้ได้เรียนสอบถามท่านนายอำเภอนะครับก็ก็คิดว่ากักตัวอีกสิบสี่วันนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ จะต้องมาฉีดนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆข้างของบริษัทโกลเด้นไลน์นะครับสหฟาร์มเนี่ยนะครับก็ประมาณสี่หมู่บ้านด้วยกันนะครับพันกว่าคนนะครับก็ขณะนี้เนี่ยทาง สาธารณสุข อำเภอนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลบึงสามพันตลอดจนท่านนายอำเภอเนี่ยก็กำลังดำเนินการฉีดให้พี่น้องประชาชนในเขตสี่ตำบลสี่หมู่บ้านของตำบลกันจุกนะครับซึ่งวันนี้ในส่วนของผมเองเนี่ยก็ ก็ให้ความร่วมมือนะครับนำยามาฉีดพ่นนะครับเพื่อที่จะกำจัดและฆ่าเชื้อในหมู่บ้านนะครับส่วนประชาชนก็มาฉีดวัคซีนกันอยู่ที่วัดลำตะเคอแห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ควบคุมสถานการณ์ไว้อยู่ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ความร่วมมือนะครับที่ทางจังหวัดนะครับและคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยเราเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีมากนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคลัสเตอร์ ของ สหฟาร์มในวันนี้เนี่ยนะครับก็คิดว่าของโกลเด้นไลน์ในวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะปิดเกมแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยได้ภายในสิบสี่วันนะครับครับผม
ที่วัดใหม่ถ้ำแก้วหมู่ที่เจ็ดตำบลลาดแคอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายกับนายนาวินสังคมาศนายอำเภอชนแดนเป็นประธานในกิจกรรมคิกออฟปลูกต้นสมุนไพรฟ้าทลายโจรโดยมีพระครูปัญญาพัชราธรเจ้าคณะอำเภอชนแดนและว่าที่ดรพระธิการสามารถจันทสาโรเจ้าคณะตำบลชนแดนเขตสองเจ้าอาวาสวัดใหม่ถ้ำแก้วร่วมในพิธีทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมคิกออฟปลูกต้นสมุนไพรฟ้าทลายโจรซึ่งเป็นโครงการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกันทั้งที่บ้านและที่วัดทั้งจังหวัดในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอละหนึ่งวัดนำร่องโดยในส่วนของอำเภอชนแดนนั้นได้เลือกวัดใหม่ถ้ำแก้วเป็นวัดนำร่องเพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสนองพระราชปณิธานของพระองค์ท่านในการร่วมกันปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และเพื่อให้เป็นวัดนำร่องขยายพันธุ์เป็นศูนย์รวบรวมรับบริจาค เก้าพัน แจกจ่ายให้กับชุมชนส่งเสริมให้ประชาชนปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรไว้ที่บ้านเรือนอย่างน้อยหนึ่งต้นทางนี้ได้รับการสนับสนุนต้นสมุนไพรฟ้าทลายโจรจำนวน ห้าสิบ ต้นจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดโดยมีดรเด่นณรงค์ธรรมาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอชนแดนนายสราวุธวงศ์คำจันทร์นายกอบตลาดแคนายจักรสมใสกำนันตำบลลาดแคร่วมในพิธีทางนี้ว่าที่ดรพระธิการสามารถจันทสาโรเจ้าของพื้นที่เปิดเผยว่าหลังเสร็จพิธีปลูกพันธุ์กล้าฟ้าทลายโจรแล้วพระครูปัญญาพัชราธรได้มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมชมรมบ้านดนตรีสี่นอเพื่อให้เป็นทุนการศึกษากับเด็กกำพร้าจำนวน สามหมื่น บาทรวมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อดำรงชีพทางนี้ชมรมบ้านดนตรีสี่นอมีเด็กกำพร้าที่ขาดพ่อแม่จำนวน สามสิบ รายและมีว่าที่ดรพระธิการสามารถจันทสาโรเป็นประธานอุปถัมภ์ในการส่งเรียนหนังสือกับเด็กๆเหล่านี้ทั้งนี้หากมีผู้ใจบุญจะร่วมอุปการะมอบข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคและสนับสนุนกิจกรรมของชมรมบ้านดนตรีสี่นอสามารถติดต่อได้ที่วัดใหม่ถ้ำแก้วตำบลลาดแคอำเภอ
วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะยามาฮ่าห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้าปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปีห้าปียามาฮ่าห้าปี
งั้นโอเคยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงการสร้างเมืองเพชรบูรณ์ในคราวที่เสด็จมาตรวจราชการที่เมืองเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในหนังสือความไข้ที่เมืองเพชรบูรณ์ความว่า ตัวเมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองที่มีป้อมปราการสร้างมาแต่โบราณเห็นได้ว่า ตั้งเป็นเมืองหน้าด่านโดยเลือกที่ชัยภูมิ ตรงแนวภูเขาเข้ามาใกล้กับลำน้ำป่าสัก ทางเดินทัพแคบกว่าแห่งอื่น ตั้งเมืองสกัดทางน้ำปราการทั้งสองฟากเอาน้ำป่าสักไว้กลางเมืองเช่นพิษณุโลก สังเกตตามรอยที่ยังปรากฏเห็นได้ว่า สร้างเป็นสองครั้งครั้งแรกสร้างในสมัยกรุงสุโขทัย แนวปราการขนาดยาวด้านละยี่สิบเส้น เดิมเป็นแต่ถมดินปักเสาระเนียดข้างบนมาสร้างใหม่ในที่อันเดียวกันกับเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้งหนึ่งร่นแนวเข้ามา แต่ทำปราการถือด้วยหินและมีป้อมรายรอบสำหรับสู้ข้าศึก จะยกมาแต่ล้านช้าง ข้างในเมืองมีวัดมหาธาตุกับพระปรางเป็นสิ่งสำคัญอยู่กลางเมือง ฉันได้ไปทำพิธีพุทธบูชาและถวายสังเวยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่วัดมหาธาตุนั้น ที่ในเมืองแต่ก่อน เห็นจะรกเรี้ยว เพิ่งมาถากถางทำถนนหนทางและปลูกเรือนสำหรับราชการต่างๆเมื่อพระยาเพชรรัตน์สงครามเฟื่องขึ้นไปอยู่ไปเห็นเข้าก็คิดถึง ตามหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลืออยู่ระบุว่า เพชรบูรณ์เป็นเมืองโบราณ สร้างขึ้นในสองยุคแต่สร้างในที่เดียวกันคนละสมัยกันคือ สมัยแรกในยุคสุโขทัยลักษณะกำแพงเมืองจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างเป็นคันดินและคูน้ำปักเสาระเนียดไว้เป็นแนวบนคันดิน ทางนี้เพราะการสู้รบในสมัยนั้นสู้กันโดยใช้อาวุธ แต่เพียงหอกดาบธนูทั่วๆไป แนวคันคูหอรบที่สร้างเป็นเนินดินจึงเพียงพอต่อการสงคราม โดยมีวัดมหาธาตุอยู่ตรงใจกลางเมืองซึ่งโบราณสถานที่เป็นหลักฐานชัดเจนคือ เจดีย์ทรงดอกบัวตูมอันเป็นศิลปะสมัยสุโขทัย ที่หลังโบสถ์วัดมหาธาตุนั่นเอง การสร้างเมืองยุคที่สอง คือช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพราะมีกำแพงเมืองหลายแห่งได้ถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะอย่างเดียวกันในสมัยนั้นด้วยในกำแพงเมืองในยุคนี้จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีขนาดเล็กกว่ายุคสุโขทัยมาก ประกอบด้วยป้อมปราการและกำแพงที่ก่อสร้างด้วยอิฐ โดยเฉพาะที่ประตูเมือง จะมีหินทรายประกอบจำนวนมากด้วยสาเหตุที่ต้องสร้างป้อมปราการ และกำแพงเมืองให้แข็งแรงขึ้นนั้น เพราะได้มีการนำปืนไฟเข้ามาใช้ในการศึกสงครามระหว่างกันในภูมิภาคนี้ กำแพงเมืองในยุคที่สองนี้ยังคงมีซากและแนวให้เห็นได้อย่างชัดเจน นั่นคือจะมีป้อมปราการสี่มุมโดยสร้างให้ป้อมทุกแห่งอยู่ล้ำแนวกำแพงออกมาเป็นลักษณะหัวธนู ป้อมทั้งหมด จะก่อด้วยอิฐสูงกว่ากำแพงเมือง ด้านบนปูด้วยอิฐเป็นรูปก้างปลา มีอิฐที่ทำเป็นรูไว้ใช้ปักเสาไม้เพื่อทำหลังคา จากการขุดสำรวจพบว่าการวางรากฐานของป้อมแต่ละแห่ง ได้มีการรองด้วยกรวดและทรายเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้โดยกำแพงไม่ทรุด แนวตัวกำแพงเมืองเป็นอิฐทั้งสี่ด้านมีความยาวพอๆกันคือประมาณด้านละห้าร้อยเมตรเชื่อมต่อป้อมปราการทั้งสี่ป้อมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยบริเวณช่วงกลางของกำแพงจะมีประตูเมืองทั้งสี่ด้านซึ่งจะสร้างด้วยอิฐปนหินทรายที่ยังเห็นร่องรอยได้ชัดเจนคือประตูชุมพลทางทิศตะวันตก บริเวณสี่แยกถนนเพชรรัตน์และยังพบร่องรอยของประตูด้านตะวันออกบริเวณริมถนนข้างวัดประตูดาว ซึ่งได้พบเป็นเศษหินทรายเช่นเดียวกัน ภายในกำแพงเมืองนอกจากจะมีวัดศูนย์กลางคืออยุธยาแล้วยังมีวัดโพเย็นอยู่ตรงแนวประตูเมืองด้านทิศเหนือ ส่วนด้านนอกติดกับกำแพงเมืองก็มีวัดอีกหลายแห่ง คือวัดพระสิงห์ที่มีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ วัดพระเสือที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ วัดพระแก้วที่มีเจดีย์ทรงปรางและวัดประตูดาวที่อยู่ด้านตะวันออกของตัวเมือง